คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงค่ายโคลิเซียมครับว่าปีนี้เนี่ยเขามีละครเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมที่ให้เราได้ดูนะปีนี้เนี่ยเปิดกล้องละครเยอะมากๆเลยนะผิดจากปีก่อนนะครับที่แบบว่านานๆทีปีนึงจะมีสักเรื่องสักเรื่องนะแต่ว่าปีนี้นะครับเปิดกล้องเยอะมากเนื่องจากนะครับผมเรื่องจ้าวสมิงเนี่ยเขาทำเรตติ้งได้ถล่มทลายกันมากเลยนะครับข้อมูลที่ได้นะครับผมมาจากเว็บ newplus dot co dot th ครับเพราะว่าทางค่ายนะครับผมเขาได้เลี้ยงฉลองนะครับฉลองเรตติ้งแล้วก็เชิญสื่อมวลชนนะฮะมาในงานนั่นเองแล้วก็บอกว่าปีนี้นะครับผมจะเปิดกล้องละครถึงสี่เรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็อัปเดตละครเรื่องที่เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มาเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนติดตามเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องเพชรพระอุมานั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นละครบู๊ล้วนๆเลยสี่เรื่องแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ได้ลิขสิทธิ์มานะแต่ว่าเพชรพระอุมาเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าจะทำนะครับเดี๋ยวผมนะครับผมจะพูดถึงว่าละครสี่เรื่องอ่ะมันคือเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วใครมากำกับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมตามข้อมูลข่าวที่ลงเอาไว้ในเว็บนะครับผมพรพิมลมั่นฤทัยนะครับผู้บริหารบริษัทโคลิเซียมฟิล์มจำกัดนะครับผู้จัดละครเรื่องจ้าวสมิงเผยแก่สื่อมวลชนว่าหลังจากที่ละครจ้าวสมิง on air ไปจนจบตอนทำให้เกิดกระแสความประทับใจมากมายแก่แฟนละครและบทบาทของเข้มหัสวีและทับทิมอัญลินนะครับในเรื่องเนี่ยจนสร้างเรตติ้งเป็นที่น่าพอใจนะครับผมแก่ผู้ผลิตของทางช่องเจ็ดและดังที่ทราบกันนะครับผมในฐานะผู้จัดละครเนี่ยมีความยินดีที่จะเชิญสื่อมวลชนมาในงานเลี้ยงฉลองเรตติ้งละครเรื่องจ้าวสมิงพร้อมเปิดตัวละครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่เรื่องคือ หนึ่ง ตะกรุดโทนนะครับตะกรุดโทนมีทองก้อนสีทับทิมนะครับกำกับการแสดงมีทองก้อนสีทับทิมเนี่ยนั่นก็คืออ่าคุณทองก้อนคุณทองก้อนสีทับทิมนั่นก็คือผู้กำกับอ่าเรื่องจ้าวสมิงนั่นเองนะครับสองทะเลเดือดนะครับทะเลเดือดนะครับผมชัชวาลคลองช้างนะครับเป็นผู้กำกับนะครับทะเลเดือดเนี่ยผมลองหาข้อมูลแล้วนะอ่าทะเลเดือดนะครับผมไม่มีไม่มีแบบว่าเหมือนไม่มีละครเก่านั่นเองนะครับ search หามีแต่ร้านอาหารนะครับผมเลยเอารูปร้านอาหารให้ทุกคนดูนะครับผมหิวกันเลยหรือเปล่านะฮะก็ยังไม่มีนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นพล็อตใหม่เพราะว่าในในของทางบริษัทโคลิเซียมเนี่ยเขาชอบเขียนพล็อตใหม่ขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะส่วนมากก็แบบเขียนพล็อตใหม่ขึ้นมาอย่างเรื่องจ้าวสมิงก็เป็นพล็อตใหม่ถูกปะนะครับส่วนเรื่องที่สามนะครับผมทางเว็บเขาลงไว้ว่าเป็นเรื่องคนเหลือคนครับเรื่องนี้เนี่ยพี่เอกรังสิโรจน์นะครับผมเป็นผู้กำกับอ่าพี่เอกรังสิโรจน์เนี่ยมากำกับในเรื่องแรกเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาทำคลิปขยายความอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าเรื่องคนเหลือคนเหรอคนเหลือคนเหรอไม่ใช่คนเหนือคนเหรอเพราะว่าผมเคยอ่าไปเจอนะครับผมมีคนเขา ทำกระทู้ไว้ว่าแบบมีละครบู๊ที่กำลังจะทำนะครับเรื่องคนเหนือคนเป็นละเป็นหนังภาพยนตร์เก่านะครับภาพยนตร์เก่านะฮะแล้วก็แบบว่าเนื้อหาเนี่ยผมว่าพล็อตเรื่องของคนเหลือคนเนี่ยคนเหนือคนนะไม่ใช่คนเหลือคนเขาคล้ายๆกับสมิงเจ้าท่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเวอร์ชั่นเก่านะครับผมเป็นแบบนานละหลายแบบเป็นสิบปีแล้วนะครับผมสิบห้าปีได้แหละเรื่องคนเหนือคนนะครับแต่ไม่รู้นะอันนี้ยังไม่ confirm ว่ามันเป็นคนเหลือคนที่เป็นพล็อตใหม่หรือว่าเป็นคนเหนือคนนะครับผมที่เป็นพล็อตเก่านะครับเขาอาจจะเขียนผิดหรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งเขาอาจจะไม่ได้เขียนผิดแต่ว่าเป็นพล็อตใหม่ไปเลยคนเหลือคนนะแต่ผมยังคิดอยู่ว่าน่าจะเป็นคนเหนือนะเพราะว่าอ่าไม่ใช่คนเหนือภาคเหนือหมายถึงคนเหนือคนชื่อเรื่องเขาแบบว่ามีคนเคยบอกว่าเขากำลังจะทำไงมีคนกำลังจะทำนะครับอาจจะเป็นไปได้ในทั้งสองกรณีเลยอันนี้ยังไม่ confirm แล้วกันแต่ที่แน่ๆคือพี่เอกรังสิโรจน์เป็นผู้กำกับนะครับโอเคเรื่องที่สี่ครับเรื่องเผาขนครับเผาขนเนี่ยเป็นอ่าภาพยนตร์เก่านะครับผมภาพยนตร์เก่านะฮะเป็นภาพยนตร์บู๊นี่แหละนะครับพี่สมบัติอ่ะเออมันจะเรียกพี่ไม่ได้อาสมบัติเมธานีนะครับผมอายอดชายแล้วก็อาไพโรจน์นะครับผมเล่นนะครับผมในเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่รู้ผมไม่รู้พล็อตเลยไม่รู้แบบเนื้อหาเพราะไม่เคยดูนะครับเป็นภาพยนตร์เก่ามากๆเลยนะครับเรื่องนี้นะครับผมทองก้อนสีทับทิมก็เป็นผู้กำกับอีกแล้วนะครับนั่นคือผู้กำกับเดียวกับเรื่องจ้าวสมิงกับตะกรุดโทนนั่นเองนะครับก็นะฮะต้องมาลุ้นกันว่าทั้งสี่เรื่องนี้นะครับผมว่าต้องมีเข้มหัสวีโผล่มานอกจากเรื่องตะกรุดโทนที่เข้มหัสวีเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยผมว่าต้องมีเรื่องอื่นอีกแน่นอนเพราะเข้มเนี่ยกำลังปังนะฮะอ่ะเดี๋ยวอ่านต่อก่อนแล้วกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มกรานี้ที่ห้องอาหารนาทองนะครับสี่แยกเหม่งจ๋ายห้องไพรินเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเขาจะมาอัปเดตอีกทีนึงอันนี้เป็นข่าวที่อ่ะเป็นข้อมูลที่เขาเชิญชวนเออนะอาจจะเป็นข้อมูลที่จริงอะแหละแต่ว่าคนเหลือคนกับคนเหนือคนเนี่ยต้องรออีกทีนึงแล้วกันส่วนเรื่องทะเลเดือดเนี่ยที่ search หาไม่เจอนะครับอาจจะเป็นพล็อตใหม่นะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเก่านะครับถ้าคิดว่าเขาเขียนผิดอ่ะเขามันมีเรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องเก่าคือทะเลเลือดทะเลเลือดเป็นละครของอ่ะพี่พี่นกฉัตรชัยนะครับผมเคยเล่นไว้เรื่องนั้นเนี่ยเป็นละครของทางช่องสามเป็นพล็อตเกี่ยวกับแบบว่าการตามหาฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแบบว่าพล็อตเก่าๆหน่อยแต่ว่ายังยังต้องมาลุ้นกันว่าเขาเขียนผิดหรือเขาตั้งเป็นพล็อตใหม่นะฮะอ่ะข่าวยังไม่จบอ่านต่อก่อนผู้จัดละครยังเผยอีกว่าในวันดังกล่าวเนี่ยจะมีการแถลงข่าวกรณีช่องเจ็ดได้มอบลิขสิทธิ์นะครับผมณวนิยายของพนมเทียนเรื่องเพชรพระอุมา มาสร้างเป็นตัวละครในปีนี้ด้วยนะฮะลุ้นกันเลยนะครับผมโอ้โหโคลิเซียมได้รับโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยอะหลังจากที่ทำจ้าวสมิงได้แบบว่าโหเรตติ้งปังๆมากๆเลยนะครับผมเป็นแบบว่าด้วยความที่เรตติ้งของจ้าวสมิงเนี่ยที่เขาแบบว่าเรตติ้งดีเพราะอะไรรู้ป่ะคือเพราะว่าอ่าเรื่องจ้าวสมิงเนี่ยมันเป็นละครออกแนวพื้นบ้านถูกไหมละครแบบแนวย้อนยุคอะซึ่งมันเข้าถึงแบบว่าคนทั่วไปนะครับสามารถดูได้นะครับเป็นแบบว่า ไม่ต้องเข้าถึงยากอ่ะเป็นเรื่องเสือสมิงเป็นเรื่องแบบว่าในอดีตที่แบบว่าเกี่ยวกับแบบเรื่องลี้ลับอะความเชื่อของคนอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าทำให้แบบตีตลาดละครบู๊ที่แบบว่าคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับผมถ้าถ้าสังเกตว่าแบบเป็นละครบู๊แบบแนวออกแนวฝรั่งแนวอินเตอร์นะฮะผมมันก็จะแบบว่าบางคนอ่ะอย่างแบบพวกผู้ใหญ่ที่เขาดูละครบู๊แบบแนวอาสมบัติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะแล้วมาเจอละครบู๊แบบแนวแบบว่าอินเตอร์อินเตอร์หน่อยนะครับเขาก็จะแบบงงก็งงไปหน่อยพล็อตเรื่องก็จะแบบงงๆมันก็จะประมาณนั้นซึ่งแบบว่าถ้าเป็นละครแนวเนี้ยเรตติ้งมันเลยสูงเพราะว่าคนเนี่ยดูได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าดีนะฮะแล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยในปีนี้เรื่องเรื่องแรกเลยที่เราจะได้ดูของโคลิเซียมนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องตะกรุดโทนเลยเพราะตะกรุดโทนเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็เขาได้เปิดกล้องไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วส่วนเรื่องอื่นนะครับผมมีพล็อตว่าจะทำแต่ว่ายังมีแผนว่าจะทำแต่ว่ายังนะครับแค่บอกมาว่าจะทำนะครับก็มีเรื่องทะเลเดือดนะครับคนเหลือคนนะครับเผาขนนะครับเพชรพระอุมาเนี่ยยังอ่าเพิ่งได้ลิขสิทธิ์มายังไม่ได้แบบว่าหาตัวละครหรือว่าลงตัวละครนะครับประมาณนี้นะฮะอีกกรณีหนึ่งที่ผมจะต้องมาพูดอีกแน่นอนนั่นก็คือนะครับในเรื่องทะเลเดือดกับเรื่องคนเหลือคนเนี่ยมันใช่สองเรื่องนี้จริงๆไหมนะครับทะเลเดือดเนี่ยจะเป็นทะเลเลือดหรือเปล่าเอามารีเมคหรือเป็นพล็อตใหม่นะครับหรือคนเหลือคนเนี่ยจะเป็นพล็อตเก่าของคนเหนือคนหรือเปล่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าหรือเป็นพล็อตใหม่นะครับมาลุ้นกันแต่ก็มีสิทธิ์นะเพราะว่าโคลิเซียมเนี่ยไม่ค่อยรีเมคอ่ะก็ถามว่ารีเมคไหมรีเมคตะกรุดโทนเนี่ยก็รีเมคนะแต่ว่ามันต้องแบบเปลี่ยนเนื้อหาไปส่วนทะเลเดือดกับคนเหลือคนเนี่ยอาจจะเป็นพล็อตใหม่ก็ได้เพราะว่าจ้าวสมิงพล็อตใหม่นะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมมีข่าวตรงไหนผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะผมอาจจะพูดสับสนไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางทีผมก็ก็ต้องหาคำตอบเหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงมายังไงเหมือนกันพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละนะฮะขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะโอเคไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ใจของคนเรา มีเท่าเท่ากัน คือเนื้อก้อนหนึ่งที่มันช่างอ่อนไหว แต่ใจนี้ของเรา จะไม่เหมือนใคร ถ้าข้างในเข้มแข็งด้วยศรัทธา แม้ฟ้าจะมืดมนสักเพียงใดพายุกระหน่ำมาสักเท่าไร ตราบใดยังมีแสงในใจฉันต้องไป บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทางใจนั้นไหนจะกัดจะขวางจะฝ่าจะฟาดฟันให้รู้ไป บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานหากตัวฉันยังคงหายใจ หนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร มีแค่ดีเลวในชีวิตคนจงเลือกเอาอย่างที่ตนได้ตั้งใจ แม้ฉันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนแพ้แรงจะกัดกินสักเท่าไรตามใดยังมีแสงในใจฉันต้องไปบอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทางใครหน้าไหนจะกัดจะขวางจะฝ่าจะฟาดฟันในรู้ไปบอกให้ฟ้าดินเป็นพยานหากตัวฉันยังต้องหายใจหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร ว่าเราเป็นใคร บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานไม่ว่าฉันต้องจบเช่นไรหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายใจหยัดยืนถึงนาทีสุดท้ายที่เราภูมิใจ